ทุกคนวันนี้แขกจะพาทุกคนมาสมัครแอปพลิเคชัน Youpik ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ทุกคนให้เรามากดคำว่าลงทะเบียนหลังจากโหลดแอปมาเสร็จนะ แล้วก็ใส่เบอร์มือถือที่เราจะใช้ในการสมัครนะคะ สักครู่นะคะ เราใส่เบอร์เสร็จให้เรากดคำว่าส่งนะคะ เขาจะส่งรหัสพินไปที่เบอร์มือถือของเราเพื่อเอามากรอกใส่คำว่ารหัส เอส เอ็ม เอส นะคะ เราก็รอสักครู่นะคะ ทุกคนเพื่อเอารหัสมากรอก หลังจากที่เราได้รหัสแบบนี้นะคะ เราก็กรอกเข้าไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อ่ะเราก็กดคำว่าถัดไปนะคะ อ่ะหลังจากนั้นเราก็มาใส่ชื่อเต็มของเราแล้วก็รหัสผ่านอันนี้ ตั้งแล้วก็จำไว้ให้ดีนะคะ ทุกคนเผื่อลืม เสร็จแล้วพวกเราก็กด เครื่องหมายถูกตรงนี้แล้วก็ กดคำว่าสมัครสมาชิกนะคะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นตรงนี้ใส่ใส่ตรงนี้สำคัญมากๆนะคะ ถ้าไม่ใส่ตรงนี้จะไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ทุกคนสามารถใส่รหัสเชิญแขกได้เลย เก้า หนึ่ง รหัสเชิญแขกก็คือ เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะคะ ทุกคนใส่รหัสเชิญนี้เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วทุกคนสามารถเข้าไปรับคูปองได้ฟรี แล้วก็ดูระบบได้ฟรีเลยนะคะ หลังจากนั้นก็กดดันไปเลยค่ะทุกคน อ่าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็กดรับคูปอง โอเค แค่นี้เองค่ะทุกคนกดยืนยันนะคะ มันก็จะมีชื่อแขกขึ้นมาตรงนี้เนาะแสดงว่าใส่รหัสเชิญถูกต้องนะคะ โอเค เราจะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ทุกคนนี่ก็สามารถใช้แอปพลิเคชันช้อปปิ้งฟรีได้แล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการรับรายได้กับแอปพลิเคชัน Youpik เราก็แค่กดหมวด Youpik Choice ตรงนี้นะคะ ปุ๊บ เดี๋ยวแขกจะพาดูระหว่างไม่เป็น วี ไอ พี กับเป็น วี ไอ พี ว่าเราจะได้ประโยชน์และเสียผลประโยชน์อะไรกับแอปพลิเคชันช้อปปิ้งตัวนี้นะคะ ถ้าเราไม่เป็น วี ไอ พี นะคะ สินค้าของเราก็จะช้อปปิ้งได้ปกติ แต่ถ้าเราเป็น วี ไอ พี เรามาดูสินค้านะคะว่ามันจะช้อปปิ้งแล้วมีความแตกต่างยังไง หมวดนี้คือหมวดที่เป็นสินค้าที่เราจะสมัครเป็น วี ไอ พี ได้นะคะ เลือกอะไรก็ได้ค่ะทุกคนนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สังเกตนะคะ สังเกตว่ามันจะต้องมีเครื่องหมาย Youpik Choice ตรงนี้นะคะ นี่เครื่องหมาย Youpik Choice ตรงนี้เราก็กดซื้อได้เลยนะคะ สมมุติว่าทุกคนกดรายการใดรายการหนึ่งก็กดซื้อแล้วก็ใส่ชื่อที่อยู่เข้าไปได้เลยนะคะ นี่ หลังจากนั้นเขาจะให้คุณเพิ่มชื่อที่อยู่ก็เพิ่มชื่อที่อยู่เข้าไปเลยนะคะ แขกจะพาไปดูหลังจากที่เราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยว่าหน้าตาจอเราจะเป็นยังไงนะคะอ่าหลังจากสมัครเสร็จปุ๊บนะคะ คุณจะได้รับรหัสเชิญ และจะมีคำว่าค่าคอมมิชชั่น นี่คือรายได้ที่เราจะได้รับกับแอปพลิเคชัน Youpik กับสินค้าทุกๆตัวนะคะ ใครอยากมีรายได้สงสัยสอบถามแอดลิงก์โปรไฟล์มาเลยค่ะ